ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มขึ้นมาหาพ่อสิงห์นะครับเนาะ ครับมาตามโค้งสุดท้ายกับพ่อสิงห์ ครับรอบแรกนั่น ได้แต่เลขล่างนะครับ FC เนาะเลขบนยังบ่ได้ นะครับ วันนี้ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ครับขึ้นมา ครับ เบิ่งฟ้า FC จัดฝนตกอยู่มือนี่ ฟ้ามืดฟ้ามัวมาอีกละ ครับ พ่อสิงห์กำลังตัดผมอยู่ นะครับ เลยยังบ่ได้เข้าไป ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับ FC เนาะได้ตัวใด
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมึงยังรถผู้ไหนวะ
ครับผม
หนึ่งห้า 7อาจารย์สิงห์ครับพี่น้องว่าเพราะนี่เป็น
<laughs> โอ้มื้อนี้ วันเสาร์แขกหลายตัดผม
พื้นที่
แม่นจะโพสได้เช้าวันนี้ผมค่อยมาผมได้กลับบ้านนี่ละ
โอ้ครับ
ครับผม
เอามาจะเช้าสิอ่าน
เอารบกวนนี่นะครับเด้ออาจารย์เลย
ครับผม
พี่น้องเบิ่งสูตร
ตามแนวทาง
สุดยอดเลยครับผม ครับสูตรนี้ของอาจารย์
สมเป็นบ้านอาจารย์นักคำนวณนี่ดิ
ครับผมติดไปเป็น
เต็มผนัง
ครับผม
ครับนี่ของแท้
เอามาจะเที่ยวหรอ
ครับผม
งวดไหมมากเที่ยวหรอ
กดไม่มาเทื่อหนึงแล้ว
ทางบ้านเลยนะครับผม
ก็พอจำมาได้มา
ผมว่านี่มา
ก็เลยจะมา
<laughs>
เอาเรื่องรวด
ครับ
ครับผม
ไว้บูชา
โอ้
ให้บ่อึดอยู่อึดกิน
ขอบคุณหลาย
ปูยังไงผมก็มักพระนี่ปู
พายังพาที่เบรกรถนะ
โอ้
โอ้ศิวลี
พระ
เออ
พระเสวลี
ศิวลีครับผม
ครับครับ
ศิวลีนั่นพระศิวลี
โชคลาภ
โชคลาภผมว่าหายแต่ว่า
เจ้าแห่งโชคลาภ
ครับ
แต่ว่างวดนี้คนคือ มักหนึ่งแห้งให้ผลไหม
มักหนึ่ง ฝันดีบ่คือจะไปมักหนึ่ง
นะบอลเลขคำนวณแล้ว
โอ้คำนวณ
มันมีโอกาสนี่ครับ
นี่
ครับผม
873มันออก907ดูหลักเจ็ดเลขท้ายออก906ดูหลัก6ออก019ดูหลัก9ออก903ดูหลัก3ออก272ดูหลัก2บัดนี้
ครับ
หากับหก
มันเด่นหากับ 6ผมมาเสียหนึ่งเสียบคือบ่
หากับหก ครับ
1 5 1 6ตัวนี้กับบ่ทันผิดแต่ผมสูตรของผมที่มันเดินอยู่ มันติดหนึ่งไหม
โอ้ยส้นกับของผมแล้ว
ผมว่ามันสิบ่1 5 1 6ว่าหวน
ครับผม
ถ้ามักหนึ่งเอามาเสียบใส่ซุ่มนี่ซุ่มนี่มันพลาดเด้มาเฉพาะ10หน่วยบนครับ
อืม
นี่มาเฉพาะ10หน่วยเดินมายาวเด้
ครับผม
ครับ
แต่ว่า อันนี้คือสูตรเนาะถ้าไปต้องการก็โทรมาคือเก่านะครับ
ครับผมโทรมาติดต่อตามเบอร์นั้นเนาะ
ครับผมครับผม โอ้
0954577027โทรมาติดต่อจัดสิงห์
ครับผม
ส่งฮอดหน้าบ้านครับไปได้ชุดนี้ล่ะ
ครับ แมนชุดนี้เห็นบ่ครับ
ยังคือเก่าอยู่
ครับผม
เออ
บัดนี้ แม่นไปก็ว่าเลขเขาอยู่ไสคือบ่เห็น <laughs> อันนี้คืองวดที่มาแล้วที่ล่าสุดฟัน35มันบ่เข้ามันมาเข้า72เลขฝัน
ครับผม ครับผม ครับ
อืม
เอางวดใหม่เลยครับ
เขียนไว้เลยตัวนี้
เขียนว่า
ม่วนว่าฝันในใจหัวตะบอกสู่ฟังดีดิ
เออ นี่ละ
เนี่ยเอาชุดใหม่นะครับงวดใหม่
ตัวนี้มันมาไทยเนาะ
ครับผมตัวนี้ยังครับผม
ยังครับบ่ครับชุดเต็มยังเลย
ฮะ ยังบอกมาปล่อยแต่มือแรกเลย
เต้
โอ้พอจะมาแหลกครับผม
เจ้าหลงบอก
ครับบ่แน่บ่แน่
นี่ชุ
ชุดนี้มันเป็นชุดล่างบ่ครับอาจารย์
แล้ว
ดล่าง
โอ้
13795นี่
ครับ
มันเป็นชุดล่างเต็ม10ล่างขีกหน่วยล่างขีก
ครับ
ครับ
แต่ว่าชุดเต็มมัน จับเต็มๆมันมีอยู่9ตัว
ครับผม
วิ่ง1กับ9ครับ
ครับ
วันนี้ ผมฟันมาได้4คู่นี่ครับ17 19ถ้าชุดเต็มมันก็15 17 19 35 37 39 55 57 59แต่ว่าผมตัดหาออก ให้เหลืออยู่4คู่
ครับ
19เท่ากับ0แต้ม39เท่ากับ2แต้ม37เท่ากับ0แต้ม แต่ว่าเลขดับที่ผ่านมาพอสัมผัสอยู่ผมเนี่ยมาลงโซ่สิหรอก
ครับ
2 4 6 8ดับล่าง
ครับผม
ดับล่าง
แต่ว่า3คู่นี่ เล่นเลยครับ ตัวนี้ล่องหน่อยๆไปอันนี้คือเลขล่างครับ
ครับ
ครับผม อ่ะปัดนี้บนพี่น้องที่ครับผม
ปึ๊บอันนี้ผมสรุปล่างครับ
กระสุนล่าง
อ๋อสรุปล่าง
ตัดมาวิ่ง1รอง9เหลืออยู่4 ตัวครับ
เหลือสี่หางแล้วพี่น้องเนาะ
4หางแต่ว่าให้เน้น19 39 37
ครับ
ครับ
อันนี้ชุดบนล่างครับ
ครับ
กับเด็กฝัน ชุดร่วมเลย
ครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับผมหมวด 16 เด้อพี่น้อง
ผมได้ผมมาได้
เลขบนล่างครับผม
เรียกล่าง
ครับ
จาก4ตัดออกเหลือ3 ครับ
เหลือสามบัดนี้
ครับผม
วิ่งล่าง
โอ้ยสุดยอด
1รอง 9 19 39 37เขียนซื้อไว้เนี่ย
ครับผม ครับ
ครับผม
เลข3ชุดครับ
ครับ
เอาแข็งๆนะเนาะสามชุด
3ชุดล่างครับ
ครับผม
ตัวนี้บ่ต้องกลับตัวนี้กลับกันไว้จังหน่อย
ครับ
39 93 37 73
ครับ
ครับผม
ตัวนี้ตรงๆนะครับ
ตัว19ตรงๆ
แต่ว่าเลขบนผมนี่ ที่ผมว่าหากับผมเมื่อกี้น่ะ
ครับผม
ผมมักหนึ่งแห้งผมให้วิ่งหนึ่งล่องหา
ครับ ครับ
15 16 17 19ครับ
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เลขสูตรตัวนี้เลขฝันครับ517 519
ครับผมโอ้ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเล่น สำหรับเลขผมเนี่ยผมสังเกตเนาะ ถ้า517ก็อย่าลืม507มันเห็นข่อยหลายเทื่อแล้ว
ครับผม
ครับโอ้มัน
อืม
ถ้า
ลง
509ก็อย่าลืม5ถ้า519ก็อย่าลืม
โอ
ครับผม
509 เพราะมัน้เป็นตัวแทนกันนะ
ครับ
คือยังเกตกับเก้าน่ะ
ครับ
มันสิถ้ามาเก้าก็อย่าลืมเกตถ้ามาเกตก็อย่าลืมเก้า วันนี้เลขฝันนี่ ผมฝันในกล้วย2ตัว
ครับ
ครับผมโอ้
กล้วยน้อยเด้
ครับ
มันไปกับแม่มัน ผมก็เลยตี44 41 42ครับ
ครับ
อันนี้ฝันเกี่ยวกับซาเล้ง
ครับ
9669ครับผมตัดหางกันมาซื้อ
ออกเมื่อคืนนี้แล้วอาจารย์
ฮะ
ออกเมื่อคืนนี้แล้ว
โอ้ยฝันเมื่อไหร
หกเก้า
ออกแล้วบ่
อาจารย์ฝันเมื่อไหร
ออกเลขเล่า
ว่าออกว่านฝันว่าขึ้นบ้าน
ออกเมื่อคืนนี้ไหม
โอ้ย
เลขเล่าพัฒนา
ฝันเกี่ยวซาเล้งไหมไม่เคยฝันตั้งเทื่อ
เก่า ตรงตรงเลยครับ
เออ
บ่
ตรงตรงเลย
9669แล้วฝัน
69เลยครับ
วันนี้ตัวนี้32นี่ บ้านเลขที่ดอกเลยบ้านที่แม่เฒ่าฝันเกี่ยว
ครับผม
อืม
อันนี้คือเลขฝันครับ
ครับผม
แต่ว่าผมว่านั่น หนึ่งนี่มากแล้วล่ะ
ครับผม
ระวัง19กับ09 แต่
19 09ครับ
09ผมไม่รู้
อืม
เอาบานี้เลขกัน ตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่
ครับผม
มาแน่บนล่างตัวนี้ติดตลอดได้บนล่าง
ครับ 193นี่ครับ
เมื่อกี้นี่หาเก็ตเก้า
ครับ
มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ถ้าว่าติด3ตัวนี่สิเสียเงินนะว่าตามสูตรมัน้เนาะ
โอ ครับ
อืม
มันใช้ได้ตลอดอยู่
รวมชุด 9ตัวบนล่าง
ครับผม
ชุดรวม9ชุดนี่
ผู้อ่านหนังสือหน่อย
รวมบนล่างเลยเด้นี่ รวมบนล่างเลย
ครับ
ครับ
ตัวนี้ถ้าบ่ติด3ตัวพิจารณาเลยบนล่างติดตัวหนึ่งครับเบอร์นี่มามึงมา2
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ว่ามันมีงวดแรกที่ผมปล่อยไปมันออก837นั่นแหละ
ครับ
มันเข้าทั้ง3ตัวเลย
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ก็เข้าเก้าอยู่ นี่แหละอันนี้คือชุดรวมบนล่าง
ชุดรวมบนล่างครับผม
ซื้อบนล่างได้9ตัวครับ
ครับ
นี่ เอาบัดนี้แคปหน้าจอเด้อ
ครับผม
เอานี่ล่ะ เลขวิ่งล่างวิ่ง1รอง9เขียน3ตัวครับ
ครับผม
เอาไปพิจารณาเบิ่งไปเทียบเบิ่งหลายสำนักหลายอาจารย์
ครับ
อันนี้คือเลขคำนวณครับมันก็เอาแน่บ่ได้
ครับ
มีผิดมีถูก
แต่ว่าส้นกับของพ่อแต้มแล้ว FC
ส่วนของพ่อแต้มบ่
93ของผม
แน่เข้ากันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตัวนี้
93
ผมมาตัวนี้บ่ต้องกลับตัวนี้3993กลับ
37
ครับ
ครับผม
3773นี่กลับ
กับ
ครับ
เพราะ
เนียน
มันเป็นได้เท่ากับ10หลักหน่วยเลขเกตนี่
ครับ
ตัวนี้คือกันตัวนี้บ่ต้องกลับ
ร่วมกันหลายสำนักเด้อพี่น้องพอดี
เพราะว่าเล่นเลยมัน3 คู่ครับกลับอีก2ตัวท้ายนี่
3773
ตัวเลขบุญนี่วิ่ง1รอง5 มักแห้งหลาย1
ครับ
5 1 6 1 7 1 9ครับ
ครับผม
ตัวนี้เลขฝัน ตัว19นี่อย่าลืม09ครับ
ครับผม
มันเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว1กับ9
17ก็อย่าลืม07เด้อพี่น้อง
17 ก็อย่าลืม0 07 กันไว้
ครับ กันไว้
ครับผม
ครับ
เป็นว่าสรุปโค้งสุดท้ายหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับ
ผมสรุปเลยนี่
ครับ
ครับผม
เออครับ
บ่มีอีกเลย
โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ครับ
ผมสุดท้ายแล้วเด้
ที่ทุกคนครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันสรุปไปเบิดแล้ว
อืม
นี่แหละครับ
ให้พี่น้องที่แคปหน้าจอไว้ตามที่อาจารย์สิงห์กัน
19 39 37
ครับผม
เลขวิ่งกันเบิ่งตัวที่ผมวงครับ
ครับ
ครับ
เลขซื้อกับเบิ่งตัวที่ผมขีดครับ แต่ว่าอย่าลืม07กับ09นะ
ครับ
อันนี้คือเลขฝันตั้งแต่ครับ
ครับ
ตีออกมาแล้ว
ครับผม อ่ะวันนี้ต่อไปครับผมสุดท้ายครับผม
นี่แหละคาดแรกจากเลขล่าง
ครับคัดจากล่าง
เหลือ3คู่ตัวนี้ผู้ซื้อก็ได้
ครับผม
ครับ 19 39 37
ตัวนี้ย่านขึ้นบนครับ
ครับ
เอาโอเค
โอเค
ครับผม
จาก9ชุดเหลือ4ชุดครับเลขล่าง
ครับ
แคปหน้าจอเลยครับ
อ่ะครับผม
จอ FC
ครับผม
อ่ะพี่น้อง FC ค่ะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณคุณ
ชัดเจนมั้ ก็ ครับ
อาจารย์สิงห์ที่ให้แนวทางกันงวดนี้เนาะ
อาจารย์สิงห์ ครับผมครับผม
ขอให้ปังๆหิ่งกันเนาะ
ผมมายันบ่เหลือดอก
ครับ
ครับ
เรื่องเลขล่างเรื่องเลขบุญเรื่องเลขฝัน
นี่มั่นใจเนาะ ครับผม อืม
บ่แน่อาจจะเข้าเบิด
<laughs> สาธุ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เขาทั้งหมดทั้งล่างนี่ไหม
เลขคำนวณเลขเดาเนาะ
ครับผม
ครับผม
มีผิดกับถูกเนาะ
ครับ
ครับผม
100ตัวมาชุดเดียวเนี่ยว่ามันเก่งไหมครับทุกเขา
ก็ว่าเก่งครับผม
<laughs> เลข100ตัวนะครับ
ครับผม
เออ
ถ้าเขาชุดเดียวก็ถือว่าเก่ง
ครับผม
ครับ
ฮะครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
โอเคครับผมครับผมครับผม
ครับครับครับ
ครับ พี่น้องที่เพราะว่าชุดหนึ่งส่งถึงบ้านนะครับผม
12แผ่น
เอาเบิ่งชุดรวมเลยครับ FC ชุดรวมบนล่างเนาะครับเนาะ19 39 37 15แต่ว่าอาจารย์17เพิ่นบ่วงกลมให้ นะครับ กัน19 39 37 15กลับตัวพร้อมครับบนล่าง ครับอาจารย์ว่างวดนี้มั่นใจ
สุดท้ายนี้นะพี่น้องที่
ครับโศกๆมันๆกันนะครับเด้อ FC
โชคมันกันเอาไว้เจอคลิปหน้า
ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า
กับอาจารย์สิงห์ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม